นะคะทนายแจมจากทนายธรรมนิธินันท์นะคะแล้วก็มานะคะร่วมกับสสรอมฎอนปันจอค่ะก็อย่างที่ได้ทราบกันดีว่าทางแจมแล้วก็ทางพี่รอมฎอนนะคะเราได้ตั้งคณะทำงานร่วมกันภายใต้กรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะชื่อว่าคณะทำงานเกี่ยวกับการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมค่ะหลักใหญ่ใจความในวันนี้ก็คือว่าเรา ต้องการจะมีการเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นอย่างที่เราทราบกันดีเมื่อ 25 ตุลาคมที่ผ่านมามีเหตุการณ์ หมดอายุความของคดีตากใบแล้วเราก็ได้มีการจัดงานเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของตากใบ สู่เสื้อแดงนะคะว่าทำยังไงไม่ให้มี เหตุการณ์เดิมซ้ำอีกกับกรณีของการสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงค่ะซึ่งในการทำงานของคณะทำงานนะคะก็จะมีคณะทำงานหลายคนที่อยู่กับเราในวันนี้นะคะก็ได้มีการตกผลึกร่วมกันว่าเราต้องมีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับอายุความ ซึ่งก็จะมีกฎหมายอายุความที่จะช่วยทั้งในเรื่องของ เหตุการณ์ตากใบด้วยแล้วก็เดี๋ยวให้คุณอมรพูดต่อในเรื่องนี้นะคะแล้วก็เหตุการณ์ของคนเสื้อแดงที่จะหมดอายุความในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็นอกจากกฎหมายฉบับนี้นะคะทางงานเราจะมีกฎหมายอีกฉบับอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะเพื่อป้องกันและทำคนผิดลอยนวลขึ้นอีกในอนาคตสำหรับวันนี้ขอยกเวทีให้กับพี่รอมฎอนในการแถลงการเกี่ยวกับกฎหมายนี้ก่อนค่ะ
ครับ เรียนพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ท่านกัมพีนะครับเพราะว่าท่านประธานไม่อยู่นะครับว่าเราก็อยากจะ ยื่นกฎหมายนะครับมีของสสของพรรคประชาชนนะครับ20รายชื่อนะครับแล้วก็ เสนอร่างพระราชบัญญัตินะครับแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศนะครับ โฟกัสไปที่มาตรา 95 นะครับที่เราเห็นว่าเป็นสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอายุความนะครับหลักการเนี่ยก็คือว่าเราต้องการให้มีการปรับปรุงระยะเวลาของคดีอาญาที่ระยะเวลาสิ้นสุดนะครับใหม่นะครับแล้วก็ให้อายุความในคดีอาญาเนี่ยสะดุดหยุดลงนะครับภายใต้เงื่อนไขที่ เรื่องเกี่ยวข้องกับถ้าพบว่ามีผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยนะครับที่หลบหนีนะครับเดิมทีเนี่ยนะครับจำเลยเนี่ยจะต้องมาปรากฏตัวต่อศาลนะครับภายใต้อายุความนะครับซึ่งกรณีเหตุการณ์ตากใบคดีตากใบเนี่ยชัดมากครับว่าเรานับถอยหลังกันถึงวันที่ 25 ตุลาคม ปี 2567 คือปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนในวันนั้นเนี่ยนะครับศาลนราธิวาสนะครับซึ่งประทับรับฟ้องในวันที่ 23 สิงหาคมเนี่ยท่านเปิดศาลจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนะครับเพื่อรอให้จำเลยมาปรากฏตัวมามอบตัวต่อศาลนะครับแต่เราก็พบว่าความยุติธรรมที่ทุกคนเฝ้ารอในเวลานั้นในห้วงวินาทีนั้นเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าระบบกฎหมายของเราเนี่ยไม่เอื้อนั่นนี่คือเหตุผลที่มาที่ไปครับที่นำมาซึ่งกฎหมายฉบับนี้ที่เราจะเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรให้มีการพิจารณาต่อไป จุดหลักจากจุดหลักใหญ่ใจความก็คือแก้ไขข้อบกพร่องที่เปิดช่องให้เจ้าพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ก่ออาชญากรรมโดยรัฐในลักษณะที่ละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงเนี่ยนะครับโดยใช้อาศัยช่องทางทางกฎหมายช่องว่างทางกฎหมายเนี่ยหลบหนีจากการดำเนินคดีไปนะครับเราก็อยากจะเห็นกระบวนการยุติธรรมที่ให้ความยุติธรรมกับพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับถ้าเรายังมีช่องว่างแบบนี้นะครับโดยตัวช่องว่างนี้จะเป็นการบ่อนเซาะบ่อนทำลายตัวความชอบธรรมของรัฐเองนะครับผมก็คิดว่า นี่คือการริเริ่มนะครับไม่ว่าเวลาของสภาผู้แทนจะมีขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ในวาระที่ไม่กี่วันเนี่ยนะครับจะครบรอบ1ปีการขาดอายุความของคดีตากใบและ21ปีของโศกนาฏกรรมเหตุการณ์ตากใบนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เราเรียนรู้สิ่งที่สังคมไทยจะเรียนรู้และสร้างบรรทัดฐานใหม่จากประสบการณ์อันเลวร้ายของพวกเราเนี่ยนะครับคือการวางกฎเกณฑ์ใหม่นะครับโดยเฉพาะการเรื่องอายุความให้ได้นะครับและก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคุณูปการหรือว่าสร้างบรรทัดฐานใหม่ของความยุติธรรมให้กับสังคมไทยโดยเฉพาะคดีที่ เป็นอาชญากรรมโดยรัฐนะครับ หลายคดีที่เราต้องเผชิญหน้ากับอำนาจนะครับของผู้มีอำนาจนะครับเราก็คิดว่ากระบวนการ ของเรากฎหมายของเราเนี่ยจะสามารถปรับปรุงให้ดีกว่านี้ได้นะครับผมต้องเรียนเพิ่มเติมอีกนิดเดียวครับจริงๆทนายแจมและผมเนี่ยเราทำงานด้วยกันนอกจากในคณะทำงานนี้แล้วเนี่ยนะครับเรายังมีอนุกรรมาธิการนะครับยุติธรรมตากใบซึ่ง ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนจำได้นะครับวันที่ 25 ตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยเรามีญัตติด่วนด้วยวาจาในสภาในห้องใหญ่นะครับแล้วก็สภาก็มีมติ ให้มีการจัดตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมาภายใต้กรรมาธิการกฎหมายนะครับในชุดนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับก็รายงานเนี่ยก็ผ่าน กรรมาธิการกฎหมายกันชุดใหญ่แล้วนะครับแล้วก็รอบรรจุวาระเข้าสู่การพิจารณาของ สภาชุดใหญ่หนึ่งในประเด็นที่เป็นข้อสังเกตและข้อเสนอแนะนะครับก็คือการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 95 คือเรื่องอายุความนะครับแต่ผมก็อยากจะสื่อสารผ่านพี่น้องสื่อมวลชนถึงเพื่อนๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใน ที่อยู่ด้วยกัน 500 คนเนี่ยครับจากพรรคต่างๆนะครับว่าเราสามารถผลักดันกฎหมายฉบับนี้เข้ามาด้วยกันนะครับอาจจะมีหลายสำนวนหลายร่างก็ได้ครับแต่ว่าเพื่อชี้ให้เห็นว่านี่คือ ประเด็นที่เราจะแก้ไข ร่วมกันนะครับแล้วก็สรุปบทเรียนของกรณีตากใบร่วมกันนะครับแล้วก็คิดว่าคงต้องฝากท่านคัมภีร์ครับในการ
บรรจุวาระ
เดินบรรจุวาระนี้ต่อนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ท่านคัมภีร์
คดีนะครับในเรื่องของตากใบนะครับถ้าไทยที่มีอายุมากนิดนึงนะครับก็จะติดตามในเรื่องของกรณีที่นะครับเจ้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับได้นำมาพี่น้องนะครับไปสุมกันบนรถบรรทุกนะครับแล้วทำให้เสียชีวิตต่อ ในครั้งนั้นนะครับซึ่งก็เป็นภาพที่สลดใจ ในฐานะที่ผมก็เป็นมุสลิมคนหนึ่งนะครับเห็นพี่น้องมุสลิมนั้นถูกกระทำอย่างนี้นะครับมันก็อดสูใจนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเองยังไม่มีใครที่จะถูกลงโทษในกรณีนี้เลยนะครับซึ่งคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะต้องให้เกิดคดีอย่างนี้อีกซ้ำซากอีกนะครับเพราะนั้นก็จะได้นำเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับตามที่ท่านรอมฎอนปันจอและท่านสสศศินันท์นะครับธรรมนิตินันท์นะครับได้มาเสนอนะครับร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศนะครับเพื่อจะผมจะได้นำกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้สั่งให้เร่งบรรจุนะครับระเบียบวาระร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับแต่จะทันหรือไม่ทันก็คงจะต้องติดตามดูนะครับว่าถ้าจะเป็น ร่างพระราชบัญญัติเป็นเรื่องด่วนนะครับที่จะนำไปสู่การที่จะตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ผมคิดว่าพี่น้องนะครับที่มีลูกหลานท่านนะครับถูกกระทำนะครับผมคิดว่าไม่มีความสุขจนกว่าท่านจะเสียชีวิตไปถ้ากรณีเหล่านี้นะครับไม่ได้มีการแก้ไขนะครับไม่ทราบว่าสื่อมวลชนจะมีอะไรสัก